Three, two, one.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ mod Red Dead Redemption 2 กันอีกแล้วนะครับ เราอยู่กับ mod ที่มีชื่อว่า Injuries Overhaul นะครับ mod นี้จะเพิ่มแอนิเมชันการอาการเจ็บตัวมานะครับ ก็จะมีประมาณนี้เจ็บแขนก็จับแขน ปวดหัวก็จับหัวนะครับ มันมีอยู่หลายเลเวลเลยนะครับ นี่ก็อ่านดูได้นะครับ ถ้าอยากเห็นแอนิเมชันก็ อยู่ที่เลือดเราเหลือแค่ไหนนะครับ ก็จะบอกตรงมือ ก็อาการเจ็บมีหลายเลเวลนะครับ4เลเวล ขาหัว ก็ประมาณนี้ก็ไปแปลกันเอาเองนะครับ การลง mod ก็แสนจะง่ายได้ โหลดมานะครับ สมมติว่าโหลดมาแล้วมันจะเป็นไฟล์ไหนวะ ตัวเกมหลัก มันจะขึ้นชื่ออันนี้นะครับ Injuries Overhaul ก็แตกไฟล์ก็จะกลายมาเป็น ไฟล์นี้นะครับ ในการลงก็ Copy ไปไว้ในตัวเกมหลัก แค่นั้นนะครับ แค่นั้นจริงๆ มอดพื้นฐานก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วมั้ง ก็ไปโหลดมาไว้ก่อนที่จะลงนะครับ ไม่งั้นก็ไม่ติดนะครับ โอเค ก็ ไปเจอกันในเกมได้เลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ คือมอดของเราก็ ผมจะมาลองทดสอบนะครับ ว่าอาการขาหักของมันจะเป็นยังไงนะครับ
I don't like the look of you. You look like an idiot.
ตอนนี้นะครับผมก็ หาเรื่องให้คนกระทืบผมเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะ ทำท่าแบบนี้นะครับ แบบบาดเจ็บ ก็คือเราก็จะทำท่าอาการแบบนี้นะครับ อาการแบบเหมือนคนไม่มีแรงเหมือนคนป่วยเจ็บตัวอะไรแบบเนี้ย วิธีการรักษานะครับ เราก็จะต้องไปที่ ไปหาหมอนะครับ ที่นี่มีหมอไหมวะ ไม่มีหมอเลยเหรอวะ โธ่ แย่จัด งั้นเราจะต้องไปที่วาเลนไทน์แล้วกันนะครับ ว้าไปเลย
These things happen. You got a really small
มึงต่อย กูซีมึงต่อย กูทีหน่อยเพื่อน
You need help buttoning your lip? Just shut it.
ต่อยกู หน่อย
Time to bend you down. Time to pass in your chip.
เยอะๆเฮ้ยพอแล้วพอแล้วมึงไม่ต้องตีกูเยอะ เหี้ยล้ม <laughs> เสียเงินเป็น150ทำท่าขออีกรอบดิ เฮ้ยมึงอีกแล้ว เฮ้ยมันจำกูได้ด้วย เปิดก่อนได้เปรียบ ต่อยกูหน่อยต่อยกูหน่อย เอาอีกเอาอีก กูอยากเจ็บตัว <laughs> เพื่อแอนิเมชั่น เรายอมเจ็บตัวได้หน้าแม่งช้ำไปหมดละ ขอสวนสักหมัด
The dogs can have what's left of you.
กูไม่ไหวละ เอ้ยเสี จอนกูบอกกูไม่ไหว นี่เป็นไง ทำท่าแบบแอนิเมชันแบบเจ็บ เดี๋ยวรีบไปหาหมอกัน <coughs> มันจะขึ้นสัญลักษณ์อยู่ซ้ายบนนะครับ เราหา ไปหาหมอหมออยู่ไหนหมออยู่นี่นะครับ ไปหาหมอเพื่อทำการรักษาอาการบาดเจ็บนะครับ ไม่งั้นมันก็จะเดินแบบเนี้ย เดินเซเนี่ยก็กดคลิกขวาใส่หมอนะครับแล้วก็กด ชิปซ้ายนะครับมันก็จะเสียเงิน50ไป จอดำก็คือมันก็จะขึ้นว่า you are fully health นะครับ สุขภาพคุณเต็มร้อยก็ ไม่เดินเซแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้มาต่อกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่รับชมเฮ้ยกู จะหาเรื่องมึงอ่ะ หาเรื่องหน่อยปิดคลิป ต่อยคนเล่น <laughs> ต่อยคนเล่นต่อยคนเล่นโอเคกูไปละ <laughs>